เรามาดูน้ำหนักล่าสุดตัวนี้ครับศึกจ้าวมวยไทยประจำวันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดช่องสามถ่ายทอดเที่ยงสิบห้านะครับ จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ จบจากช่องสามก็ไปต่อช่องสามสิบหกครับบ่ายสองโมงครึ่งนะ หลังจากนั้นก็เย็นๆก็หกโมงกว่าก็ไปที่สนามมวยตะกอครับศึกจิตเมืองนนท์วันนี้สามช่องนะฮะ วันนี้วันเสาร์นะครับ คู่แรกมัดแต่งรถสวยจ่าเจตครับมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด เพชรสราวุธทีเจเซอร์วิสมา หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ลดไปจุดสองผ่านเรียบร้อย แม่มัดแต่งนี่ก็ประเภทฝีมือกับเครื่องนะเพชรสราวุธนี่ก็สราวุธนี่ก็ราชบุตรนุ้ยสี่เมืองเก่านะตัวนี้ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนะแม่เมื่อเช้าดูสภาพร่างกายดูเนื้อตัวแล้ววันนี้ผมยังชอบไปที่เพชรสราวุธทีเจเซอร์วิสครับคู่แรกนี่ผมยังชอบไปที่เพชรสราวุธทีเจเซอร์วิสหรือว่าราชบุตรนุ้ยสี่มุมเมืองนะสำหรับคู่แรกนะครับ ดูว่าหลักเหลี่ยมอาวุธมวยหลากหลายกว่าเจ้ามัสแตงนะ มาดูคู่สองก็หน่อยยอดขุนทัพเจ เอ็นดีพัทลุงร้อยสองมาร้อยสองจุดสอง ส่วนหยกพยัคฆ์ต่อเยี่ยมสวนก็มาร้อยสองจุดสี่ร้อยจุดสี่แต่ตอนสอบหยกพยัคฆ์มาเกินไปหนึ่งปอนด์นะคู่นี้เคยปะทะมาแล้ววันนั้นถ้าจำไม่ผิดกรรมการยกสวนให้ยอดขุนทัพชนะไปนะ ยอดขุนทัพนี่ก็ประเภทมวยเก่าแก่นะประเภทครบเครื่องนะหยกพยัคฆ์นี่ก็ประเภทมวยเข่า ล็อกรัดมัดตีใช้ได้เลยนะคู่นี้ถือว่าเบียดมากคู่นี้นะแต่ผมว่าวันนี้ร่างกายสภาพร่างกายผมดูหยกพยัคฆ์ต่อเยี่ยมสวนน่าจะดูดีกว่าเจ้ายอดขุนทัพวันนี้ผมออกมาที่หยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนสำหรับคู่ที่สองรายการนะครับคู่เอกแล้วเดี๋ยวแป๊บเดียวโตเป็นหนุ่มแล้วครับเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีเจอกับเลียงผาดาวเด่นมวยไทยร้อยห้าปอนด์ก็มาตามพิกัดทั้งคู่นะครับ เพชรเมืองสิงห์นี่ก็ประเภทครบเครื่องนะเข้าออกอาวุธรวดเร็วฉลาดหลักเหลี่ยมดีเลียงผานี่ก็ครบเครื่องเช่นกันครับแต่ว่าเน้นเข่าแต่สภาพร่างแต่สภาพร่างกาย ความ หลากหลายนี่ผมดูเจ้า เพชรเมืองสิงห์จะหลากหลายกว่าวันนี้ผมออกไปที่เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีครับจะชนะเจ้าเลียงผาดาวเด่นมวยไทยไปได้สำหรับชิงแชมป์ประเทศไทย คู่เอกนำรายการสี่นะครับเวมไพรรถสวยจ่าเจตวันนี้รถสวยจ่าเจตส่งประกวดช่องสามสองคนนะร้อยปอนด์ครับเมื่อเช้าก็มาเกินไปจุดหกส่วนอัตพลเล็กส่วนจากคาเฟ่ก็เกินไปจุดหกอ้าวเวมไพรเกินไปปอนด์หนึ่งแล้วก็วิ่งไปมากลับมาลดผ่านฉลุยส่วนอัตพลเล็กนี่ก็เกินไปจุดหก คู่นี้เคยปะทะมาหนึ่งครั้งนะครับเวมไพรนี่ก็นู่นนะฮะมวยจ่าเจตนะฮะไม่ใช่จ่าแจกนะอันนี้คือจ่ารถสวยจ่าเจตนะอย่าไปเรียกตั้งชื่อค่ายก็ผิดใหม่ละรถสวยจ่าเจตนะฮะอยู่ที่สนามเวมไพรครับนี่ก็ประเภทครบเครื่องนะครับ อัตพลเล็กนี่ก็ประเภทเดินเปิดเกมบู๊นี่คู่นี้เคยปะทะกันมาแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวคู่นี้นี่ผมดูแล้วอัตพลเล็กเคยแพ้มานะแต่วันนั้นกับวันนี้ไม่เหมือนกันนะเนื้อตัวสภาพร่างกายว่าช้านี่ต้องต้องคู่ขี้สูสีนะแต่เจ้าเวมไพรแหมว่าเช้ามาเนี่ยผมยาวกระเซิงเลยอายุสิบห้าสิบหกปีผมยาวมากผมไม่ชอบมวยผมยาวนะ วันนี้ ตอนต้นเนี่ยเวมไพรมันน่าจะไปก่อนนะ นะเวมไพรมันได้ไปก่อนแต่ว่าท้ายๆผมดูสภาพร่างกายดูเนื้อตัวแล้วอัตพลเล็กวันนี้น่าจะสางแค้นได้เลยผมออกอัตพลเล็กสวนจักรคาเฟ่นะครับนี่คือ ศึกจ้าวมวยไทยเอามาทวนกันหน่อยคู่แรกออกราชบุตรนะหรือว่าเพชรสราวุธจีเจเซอร์วิสมุมน้ำเงินคู่สองยังชอบวันนี้หยกพยัคฆ์ต่อแย้มสวนน่าจะสางแค้นได้สำเร็จนะออกน้ำเงินนะและคู่เอกรายการครับยังชอบที่เพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีถือว่าอาวุธหลากหลายครบเครื่องเข้าออกอาวุธ รวดเร็วฉลาดหลักเหลี่ยมดีแล้วไอ้เจอมวยรุ่นพี่อย่างนี้เพชรเมืองสิงห์ไม่กลัวแน่นอนฉะนั้นยังชอบเพชรเมืองสิงห์สำหรับคู่เอกรายการส่วนคู่ที่สี่นี่แน่นอนแล้วแวมไพร์ต้นๆน่าจะไปก่อน สี่ห้า นี่ผมดูว่าจากคนเล็กเนี่ยอาจจะเดินขยับบี้เดินชนเดินเตะเดินโอกาสพลิกชนะมีฉะนั้นวันนี้อัธพลเล็กน่าจะสางแค้นได้สำเร็จออกไปที่อัธพลเล็กสวนจากคาเฟ่สี่คู่วันนี้ เพชรสราวุธ หยกพยัคฆ์เพชรเมืองสิงห์แล้วก็อัธพลเล็กนี่คือล่าสุดจากเวทีมวยอ้อมน้อยนะตอนนี้ก็สักกี่โมงเนี่ยประมาณสัก โอ้โหเจ็ดโมงพอดีน้ำหนักผ่านไปเรียบร้อยมาแล้วไม่มีหน้ากระดงหน้านานไม่มีใครนะนี่ครับ หน้าตาชงตาช่างมีเหลืออาจารย์ประสิทธิ์คนเดียวครับ ไปหมดแล้วนะนี่ครับอ่ะร่ำรวยเงินทองสวัสดีทุกคนนะเหลืออาจารย์ประสิทธิ์คุมสองช่องวันนี้ช่องสามจบไปต่อช่องสามหกบ่ายสองโมงครึ่งสองโมงครึ่งจบไปอตกครับประมาณหกโมงจิตเมืองนนท์อ่ะเช้านี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ